แจ่วหน่อหวาน แซ่บๆค่ะทุกคนแซ่บแบบบ้านๆแบบอาหารลาวเหนือจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็แต่งจาน อย่างสวยงามด้วยใบ สะพูหรือใบผักอีเลิศจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังก็จะมาเฮ็ดอาหารแบบลาวเหนือจ้ะทุกคน จะมาเฮ็ดแจ่วหน่อหวาน เอามาแคนใส่ หอมๆจ้ะทุกคน ตามไปเบิ่งนำกันได้จ้า หน่อหวานนี่ก็จะเอามาเผา เผาแล้วก็จะเอามาเฮ็ดแจ่วจ้ะพี่น้อง หน่อหวานที่เผาสุกแล้วก็ เดี๋ยวมาปอกจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดแจ่ว หน่อหวานจ้ะพี่น้อง ซอยเห็ดตอนน้อยจักหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้กับมะแคนจ้ะ มะแคนกะ จะเอาไฟใส่ จังสี่ค่ะพี่น้อง เอาถ่านง่อยจังสี่ ให้มัน หอมๆเนาะจ้ะ กระเป๋าเอาฝุ่นมันออกก่อนเนาะ วันนี้ก็จะเอามาตำจ้ะ ตำมะแคนละเอียดแล้วก็ เอาพริกลง กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้อง หอมมะแคน วันนี้ก็เอาหน่อไม้ลง วันนี้จะเอาแพรวใส่ เอาหอมใส่จ้ะพี่น้อง นี่ก็สิมาตำให้เข้ากันเนาะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง เป็นอาหารบ้านๆ อาหารแบบลาวเหนือ นี่ค่ะทุกคน แจ่วเฮ็ดแบบลาวเหนือจะใส่แต่เกลือจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่ปลาร้า แซ่บๆค่ะทุกคน แซ่บแบบบ้านๆ แบบอาหารลาวเหนือจ้ะพี่น้อง แจ่วหน่อหวาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปัง ลาวชนบทได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ